สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ JK โน นำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมค่ะ แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะทุกท่าน ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ เหมาะสำหรับรีโนเวททำเป็นกิจการร้านกาแฟ คาเฟ่ ร้านอาหาร หรือจะสำหรับอยู่อาศัยก็ดีนะคะ ทำเลดีค่ะ อยู่ติดถนนสองด้านเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ในชุมชนด้วยนะคะทุกท่าน รีโนเวทแล้วสวยมากเลยนะคะ โครงสร้างดีค่ะ อยู่บนพื้นที่ขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ราคาแปลงนี้ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ ราคาถูกๆ เพียง เจ็ดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนค่าโอนคนละครึ่งนะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และมีโรงจอดรถค่ะทุกท่าน อยู่ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ที่บ้านล้อง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมบ้านนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัยก็คุ้มนะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตนะคะ ก็สามารถไปต่อกันได้ค่ะ แปลงนี้ราคาถูกจริงอะไรจริงนะคะ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้น บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ในวันนี้ JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ